เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ การค้นหาเอกสารข้อมูลงานวิจัยนะครับ จากฐานข้อมูลงานวิจัยต่างๆนะครับว่าการค้นหาเอกสารข้อมูลงานวิจัยทางด้านมัลติมีเดียเนี้ยเราสามารถหาได้จากแหล่งไหนบ้างนะครับ ซึ่ง วันนี้ที่จะยกตัวอย่างนะครับ ในระดับนักศึกษาปริญญาตรีเนี่ยก็คือเราสามารถหาข้อมูลงานวิจัยนะครับ จาก ฐานข้อมูลในประเทศก็ได้นะครับ ซึ่งมันมีแหล่งฐานข้อมูลเนี่ยหลายอย่างมาก ซึ่งหลาย ๆ ที่นะครับ พวกบรรดาอาจารย์หรือนักวิจัยต่างๆ ก็ ใช้ในการอ้างอิงนะครับ ในการหาข้อมูลเบื้องต้น เพราะฉะนั้น หลักๆของการจะทำงานวิจัยเนี่ย เพื่อที่จะแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยเราควรจะรู้ว่างานที่เราจะทำนะครับ หรืองานที่เราจะ แก้ไขเนี่ย มีคนที่เคยทำแนวๆแบบนี้บ้างแล้วหรือยังนะครับ เราควรจะไปอ่านหรือไปศึกษา หรือไปเปรียบเทียบงานวิจัยต่างๆของเขาก่อนเพื่อให้เกิดไอเดียนะครับ หรือเป็นแนวทาง หรือเป็นการ ค้นหาข้อมูลต่างๆนะครับ ที่เขาเป็นข้อเสนอแนะ ช่วงท้ายงานวิจัยของเขาก็ได้นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปแนะนำนะครับ ว่ามีแหล่งข้อมูล ที่ไหนบ้างนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเราแล้วก็ มีแหล่งข้อมูล ตัวไหนบ้างนะครับ ที่ในระดับปริญญาตรีเนี่ยนักศึกษาสามารถที่จะไปค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มได้นะครับ อันดับแรกเลยนักศึกษาก็ไปที่ ตัว Google เลยนะครับ แหล่งแรกที่อยากจะให้นักศึกษา ค้นคว้าหาข้อมูลดูนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นแหล่งข้อมูลที่สำคัญมากนะครับ บางทีนักศึกษาสามารถเอาข้อมูลที่อยู่ในงานวิจัยพวกนี้ไปใช้ในส่วนของรายรายงานรายวิชาต่างๆได้นะครับ เพราะว่าการทำข้อมูลงานวิจัยเนี่ย มันสำคัญมากและเวลาที่เขาเอามาอ้างอิงงานวิจัยแล้วเนี่ยเป็นข้อมูลที่ผ่านการ ค้นคว้าคัดกรองแล้วนะครับ ที่แรกที่จะให้นักศึกษาไปดูนะครับ อย่างเช่น Thailis นะครับ ก็เข้า Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Thailis ได้เลยนะครับ จะเจอตัวแรกคือ ฐานข้อมูลวิจัยนะครับ Thailis นี้ก็จะเป็นส่วนของฐานข้อมูลงานวิจัยนะครับ ออนไลน์ต่างๆ ที่รวบรวมนะครับ ข้อมูลบทความวิทยานิพนธ์ต่างๆ จาก หน่วยงานต่างๆนะครับ มาใช้นะครับ ซึ่งนักศึกษาสามารถที่จะสืบค้นได้ทั้งแบบ basic และแบบ advanced นะครับ โดยเลือกประเภทของการค้นหาได้นะครับ เอายกตัวอย่างง่ายๆเลยครับ สมมุติ สืบค้นชื่ออาจารย์เนี่ยนะครับ เราดูว่าชื่ออาจารย์นะครับ มีชื่องานวิจัยอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ ผมก็ search พิมพ์นะครับ แล้วก็กด enter search ค้นหาเลยนะครับ ดูว่า มีงานวิจัยของอาจารย์อยู่นี้ไหมอ่ะนะครับ ก็มีอย่างเช่น อาจารย์เคยทำกับอาจารย์กุลยานะครับ เรื่องการพัฒนาบทเรียนคอมพิวเตอร์มัลติมีเดียนะครับ เกี่ยวกับองค์ประกอบศิลป์เบื้องต้นนะครับสำหรับนักศึกษา ที่สารสนเทศนะครับ อันนี้ก็น่าจะทำมานานแล้ว ลองเปิดดูนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะ เวลาเราเปิดดูนะครับ เราก็ดูรายละเอียดครับชื่อ เพราะฉะนั้นสมมุติใครอยากทำงานวิจัยที่เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาบทเรียนคอมพิวเตอร์มัลติมีเดียเนี่ย สามารถมาดูผลงานของอาจารย์นะครับ หรือผลงานของใครก็ได้ที่เป็น keyword ตัวนี้นะครับ ได้นะครับ วิธีการเปิดดูก็คือเป็นชื่อไฟล์แฟ้มนะครับ บางไฟล์แฟ้มที่นักศึกษาเปิดดูเนี่ยอาจจะเห็นลำดับเนี่ยมากกว่านี้ เช่น ห้าหก ลำดับ บางที่นะครับเขาจะแยกเลยว่าบทที่หนึ่งเป็นไฟล์ที่หนึ่ง บทที่สอง ไฟล์ที่สอง บทที่สาม ไฟล์ที่สามนะครับ ตั้งชื่อโดยเฉพาะ แต่บางที่ทำอย่างเช่น อันนี้อาจารย์ทำวิจัยกับส่งที่ทางพระจอมเกล้าพระนครเหนือ พระพระจอมเกล้าพระนครเหนือเขานิยมมักจะรวมไฟล์ไว้ที่เดียวกันนะครับ อาจารย์ก็เปิดเข้าไปดูนะฮะ พอเราเปิดเข้าไปแล้วนะครับ รายละเอียดต่างๆเนี่ยเขาจะให้เราติ๊กนะครับ ตรงนี้ก่อนว่าให้ยอมรับการดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะดาวน์โหลดครับว่าต้องการดาวน์โหลด Thailis เนี่ยจากสำนักงานคณะการอุดมศึกษาไหมก็คือเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่ สำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษานะครับ หรือเป็นไฟล์นะครับที่มาจาก local คือมามาจากทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับสำนักหอสมุดกลางของเขา เพราะฉะนั้นเราสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งสองที่นะครับ ที่ไหนลิงก์เสียหรือดาวน์โหลดไม่ได้นะครับ เราสามารถไปดาวน์โหลดได้ที่หนึ่งนะครับ เพียงแต่ว่าต้องติ๊กนะครับ เลือกก่อนนะครับ กดอาจารย์ก็กดเลือกตัว Thailis ก็ได้นะครับ มันก็จะดาวน์โหลดมา กรณีนี้อาจารย์ใช้ Google Chrome นะครับ มันก็จะมี ให้เราดาวน์โหลดตรง Pop up Taskbar ตรงนี้นะครับ ก็เปิดดูเลย อันนี้เป็นลักษณะของบทความที่อาจารย์ไปนำเสนอมานะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้เป็นระดับ conference ระดับชาตินะครับ National นะครับ เอ็น ซี ซี ไอ ที สองศูนย์หนึ่งเจ็ด ก็คือเมื่อ สาม ปีที่ผ่านมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของบทคัดย่อต่างๆนะครับ abstract นะครับ บทนำวิธีงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง เวลาเราทำวิจัยนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ ที่น่าสนใจคือดูบทคัดย่อก่อนว่า วิจัยเนี้ยเขามีวัตถุประสงค์อะไร ถ้านักศึกษาอยากทำเกี่ยวพัฒนาบทเรียนคอมพิวเตอร์มัลติมีเดียอย่างที่อาจารย์บอก หรือพัฒนาบทเรียนคอมพิวเตอร์เนี่ย วิจัยพวกนี้สามารถดูได้ เพราะเป็นงานวิจัยคล้ายๆกัน นะครับ มีองค์เรื่ององค์ประกอบศิลป์สำหรับนักศึกษาสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ เมื่อก่อน อาจารย์สอนทางด้านหลักสูตรเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ก็ ไปทำวิจัยเกี่ยวกับนักศึกษาเขานะครับ เราจะมีกลุ่มตัวอย่าง นะครับ แล้วก็กระบวนการต่างๆ ซึ่งพวกนี้เดี๋ยวจะอธิบายในในสัปดาห์ถัดๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำวิจัยคือต้องดู นะครับ ว่าหัวเรื่องหัวเรื่องพวกนี้ มันมีการกล่าวบทนำยังไงนะครับ มีงานวิจัยอะไรที่เกี่ยวข้อง อย่างอาจารย์ทำงานวิจัยบทเรียนพวกนี้อาจารย์ก็ต้องไปศึกษาว่าบทเรียนคอมพิวเตอร์มัลติมีเดียของคนอื่นเขาเป็นยังไง อย่างตอนนี้ที่อาจารย์กำลังอธิบายพวกเราคือให้พวกเราดูของคนอื่นก่อนนะครับว่า keyword หรืองานวิจัยที่เราต้องการหรือสนใจในแนวเนี้ยมันมีงานวิจัยอะไรบ้างที่เขาทำก่อนแล้ว เราจะได้ไม่ต้องไปคิดซ้ำกับเขานะครับ หรือเราอาจจะแก้ปัญหา ให้มันตรงจุดเฉพาะของเราก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือส่วนที่ต้องไปดูนะครับ ส่วนที่สามก็จะเป็นกระบวนการวิธีวิจัยทำยังไงนะครับ ของเราต่างๆนะฮะ ไปทดสอบกับกลุ่มประชากรกับกลุ่มตัวอย่างยังไงนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็ในชั่วโมงก็จะมีบอกนะครับว่าประชากรหมายถึงอะไร กลุ่มตัวอย่างหมายถึงอะไรนะครับ มีเครื่องมือในการวัดประเมินผลวิจัยยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ได้ผลออกมาเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือการหาแหล่งวิจัยแล้วก็สุดท้ายสรุปนะครับ ผลของการวิจัยเนี่ย ผลของการวิจัยนะครับ จะควรจะต้องไปสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้นะครับ ไม่งั้นถ้าเกิดเราตั้งวัตถุประสงค์ไว้ แต่งานวิจัยของเราไม่สอดคล้องเนี่ย ก็อาจจะเป็นหนึ่งงานวิจัยเราไม่สำลิดนะครับ หรือไม่สมเหตุสมผล งานวิจัยไม่สมบูรณ์นะครับ ก็อาจจะเป็นงานวิจัยที่ไม่ดีได้นะฮะ แล้วก็แหล่งอ้างอิงต่างๆ อันนี้ก็เป็นแหล่งหนึ่งนะครับ ข้อมูลหนึ่ง ย้อนกลับไปดูงานอื่นนะครับ อย่างเช่นอ่ะอันนี้อาจจะเป็น สองห้าห้าเก้า เมื่อสี่ปีที่แล้ว อันนี้เป็น thesis นะครับ วิทยานิพนธ์ป.เอกจบของอาจารย์นะครับ พัฒนารูปแบบการเรียนรู้ร่วมกันผ่านแท็บเล็ตสำหรับนักศึกษาปริญญาตรี ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเทรนในปัจจุบันเลยที่เรากำลังเรียนออนไลน์อยู่นะครับ ตอนสมัยอาจารย์ทำ thesis นะครับ ปริญญาเอกก็คือทำรูปแบบการเรียนออนไลน์เนี่ยผ่านทางแท็บเล็ตก็เหมือนเราเป็นแท็บเล็ตสมาร์ทโฟนแบบนี้ฮะ เพราะฉะนั้นพอปัจจุบันในการเรียนออนไลน์ของเราอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจนะครับว่ากระบวนการในการจัดรูปแบบสื่อของเราจะมียังไงนะครับนักศึกษาเข้าไปกดดูได้นะครับ และนี่ก็อาจารย์ต้องเอาส่วนหนึ่งของ thesis นะครับ มาเป็นบทความวิจัยด้วยนะครับ อย่างยกตัวอย่างเปิดเข้าไปดู thesis อาจารย์นะครับ อาจารย์ก็จบที่เกษตรนะครับ เปิดมาคลิกดาวน์โหลดนะครับ บางที่อย่างของเกษตรนี่ก็ให้ดาวน์โหลดที่เดียวนะครับ ไม่มีของ local ของเกษตรนะครับ พอเป็น thesis มันจะเริ่มแต่หน้าแรกเลยนะ หน้าแรกเหมือนกับเป็นเล่มตั้งแต่ปกเลยนะฮะ ต่างๆ ที่จะบอกที่สำคัญก็คือมันจะมีพวกเนื้อหาต่างๆ พวกนี้ครับ รายละเอียดค่อนข้างสำคัญ ถ้าเป็น thesis เล่มเต็มนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือบทที่สอง บทที่สองคือข้อมูลที่เป็นพวกนี้จะเป็นหลักการ อยากรู้การเรียนรู้แบบ M-learning เป็นยังไง แท็บเล็ตหมายถึงอะไร ข้อความพวกนี้หมายถึงอะไรเนี่ย มันจะเป็นเนื้อหาที่เรารวบรวมมาแล้ว เพราะฉะนั้นบทที่สองจะเป็นบทที่เนื้อหาค่อนข้างเยอะที่สุดในเล่มสังเกตนะครับ บทที่หนึ่งจะมีประมาณแปดหน้า บทที่หนึ่งเนี่ยมันจะกล่าวถึงว่าทำไมเราถึงต้องทำเรื่องนี้ แต่เป็นบทที่สำคัญมากนะครับ ไม่งั้นเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำไปทำไม และจะแก้ปัญหาตรงไหน ส่วนบทที่สองสังเกตนะครับ ของอาจารย์เริ่มหน้าสิบไปจบที่หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ร้อยกว่าหน้า บทที่สองนี่เป็นแบบบทที่เราไปค้นคว้าหาข้อมูลมาก เยอะมาก เพราะฉะนั้นบทนี้จะเป็นเนื้อหาแน่นตึบที่เราทั้งคิดเองนะครับ กลั่นกรองเองหรือไปอ้างอิงจากของคนอื่นนะครับ บทที่สองเนี่ยเนื้อหาจะถ้าเปรียบเทียบกับเปอร์เซ็นต์นะครับ คือเราไปเอาบทความของคนอื่นเนี่ยมาอ้างอิงเยอะนะครับ บทนี้จะมีเปอร์เซ็นต์ของการอ้างอิงเยอะ บทที่สามจะเป็นขั้นตอนการทำงานของเราเนี่ยครับ ถ้าเป็น ทางด้านมัลติมีเดียเราก็อาจจะเป็นเรื่องของการทำ storyboard นะครับ การทำแอนิเมชันต่างๆ บทที่สี่เมื่อเราทำวิจัยเราต้องเอามาสรุปผลนะครับอ่าเท่ากับเอาผลมาแสดงนะครับ แล้วก็สรุปว่างานวิจัยของเราเนี่ยสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้หรือเปล่านะครับ อันนี้งานอาจารย์ก็เข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ส่วนที่สามที่ทำเป็น อุ้ยโทษครับ ส่วนที่สามที่ทำในส่วนของเรื่องของ บทความนะครับ ซึ่งอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ว่างานของอาจารย์เนี่ยตอนที่เป็นวิทยานิพนธ์นะครับ มันก็ต้อง ทำเป็นบทความส่งด้วยนะครับ ซึ่งอาจารย์ก็ทำบทความของอาจารย์ส่งไปที่ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ ก็เป็นบทความที่อยู่ฐาน ฐาน ที ซี ไอ นะครับ ระดับประเทศนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ เอาบทความนะครับ จากจำนวนร้อยกว่าหน้าของอาจารย์เนี่ยให้เหลือแค่ประมาณไม่กี่หน้าตามที่ วารสารเขากำหนดไว้นะครับ ฉันก็เหมือนเดิมครับคลิกเข้าไปดู เนี่ยประมาณ เกือบยี่สิบหน้านะครับ ก็ทำเป็นวารสารอย่างนี้ ก็เป็นเล่มนะครับ อาจารย์ก็มีเล่มตัวตัวจริงเต็มๆอยู่นะครับ แต่เวลาเขาลงเป็นวารสารเขาอาจจะลงแค่ส่วนเฉพาะของเรา นะครับ อันนี้ก็ไปนักศึกษาไปค้นดูได้ แต่สิ่งที่อาจารย์จะให้นักศึกษาดูในในส่วนของการใช้ Thailis นะครับ ก็คือตัวข้างบนนี้นะครับคำว่า Home ตัวนี้เนี่ย กรณีที่นักศึกษาใช้ Wi-Fi หรือว่า Login นะครับ ในเครือข่ายของมหาวิทยาลัยเนี่ย มันจะเด้งเลยว่าตอนนี้ เราใช้ ไอ พี address หรือว่าใช้อินเทอร์เน็ตของมหาวิทยาลัยอยู่ แต่ถ้าในกรณีนักศึกษา อยู่ที่หอหรืออยู่ที่บ้านนะครับ แล้วล็อกอินนะครับ บางครั้งอาจจะต้องทำการ sign up สมัครสมาชิกก่อนนะครับ และอาจจะมีผลในเรื่องของการ ดาวน์โหลดหรือค้นหาเอกสารเนี่ยมันอาจจะจำกัดเรานะครับที่ห้า paper หรือสิบ paper ต่อวันนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไม่ได้นะครับ ก็มาค้นหา ข้อมูลในส่วนของ วิจัยต่างๆเนี่ยที่มหาลัยก็ได้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะเบื้องต้นเพราะฉะนั้นเราอยากจะรู้อะไรพวกนี้นะครับ กด basic search และค้นหานะครับ keyword ที่เราต้องการต่างๆนะครับ พวกนี้นักศึกษาสามารถที่จะหาได้อย่างเช่นอาจารย์ต้องการหาเกี่ยวกับเรื่องของ virtual reality วี อาร์ ตอนนี้ครับมันกำลังฮิต เราก็ดูว่า วี อาร์ ในปัจจุบันเนี้ยมีใครทำบทความหรือทำงานวิจัยบ้างละนะครับ เราสามารถไปค้นหาข้อมูลได้ มี เจ็ดสิบห้า รายการนะครับ หนึ่งถึงสี่ แต่สิ่งที่อาจารย์จะแนะนำนะครับ เวลาเราอ้างอิงงานวิจัย หรืออาจารย์สั่งว่าให้ไปค้นหาข้อมูลอ้างอิงงานวิจัยเนี่ย เราจะหาย้อนหลังไม่เกิน ห้า ปี อย่างเช่นตอนนี้ปี สองพันยี่สิบ หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนักศึกษาต้องหาปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถ้า สิบหก ก็ยิ่งดีนะครับ เพราะบางทีเผื่อเราจะต้อง กว่าจะทำเสร็จอาจจะงานวิจัยเราหนึ่งปีแบบนี้มันก็อาจจะล้าสมัยไปละ หรือถ้าเป็นปีพศนะครับสองพัน ตอนนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ เป็น สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า ขึ้นไปนะครับ แบบนี้จะดีกว่า ถ้าอย่างนี้จะเป็นเก่าละ อาจจะมีที่เป็นทฤษฎีเราดูได้นะครับ แต่ถ้าเป็นความทันสมัยเนี่ย เราอยู่ทางด้านเทคโนโลยีมันจะถือว่าเก่านะครับ อย่างพวกนี้จะดูเก่าแล้วนะฮะ อ่าอย่างเงี้ย สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย เมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็จะดูใหม่ การพัฒนาเกมนะครับ เรื่องของเด็กออทิสติกนะครับ เรากดเข้าไปดูนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คลิกนะฮะ ติ๊กนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเข้ามาดู อาจจะเป็น paper ภาษาอังกฤษนะครับ ว่าเราจะต้องดูบางทีก็มีผลนะครับ เพราะว่าบางทีถ้าเป็น paper ภาษาอังกฤษแบบนี้เขาก็อาจจะไปตีพิมพ์ต่างประเทศได้นะครับ รายละเอียดต่างๆนะเรามาทดลองกับเด็กที่เป็นทางด้านออทิสติกนะครับ จากเดิมที่เขาร่างไว้นะครับ เป็น storyboard ต่างๆ สังเกตนะครับ storyboard ในการพัฒนานะฮะ พอมาเปรียบเทียบปุ๊บเขามาใช้งานจริงนะครับ เขาก็สร้างที่มันดูแล้วใกล้เคียงกับที่เขาออกแบบมากนะฮะ อ่าตรงนี้อาจารย์อยากให้นักศึกษาไปค้นหาดูก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายว่าอาจารย์จะกำหนดนะครับว่าให้นักศึกษาค้นหาข้อมูลอะไรบ้าง อันนี้คือในส่วนของ Thailis นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาดูในส่วนของตัวงานวิจัยอื่นๆกันนะครับ